ถ้าใครอยากสนับสนุนผมหรือค่าลูกอมของผม สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ยังไม่ควรเคลื่อนไหวแท้ๆถูกคนไล่ตามหลังมาโรสวิ่งหนีไปตามทาง ภารกิจของโรสคือการเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างคาร่าที่เป็นธงสัญลักษณ์ของราชวงศ์กับกองทัพราชวงศ์ที่เตรียมการอยู่ด้านนอกเมืองหลวง เดิมทีเธอคง ธงสัญญาณควรจะเป็นโรส แต่ว่าคนเชื่อม แต่ว่าความเชื่อมั่นของอาณาจักรโอเรน่าในตัวโรสตกต่ำจนติดดิน ฆ่าราชาทำให้ประเทศแตกแยก นั่นแหละคือมุมมองที่โรสมีมุมมองที่มีต่อโรส เธอมีพลังจูงใจปวงชน เธอไม่มีพลังจูงใจปวงชนหรอก ไม่อาจยืนอยู่เบื้องหน้าได้อีกต่อไป เธอไม่อาจกลับไปเป็นดั่งเดิมได้อีกแล้ว เธอทำได้เพียงช่วยเหลืออาณาจักรโอเรน่าจากเงามืด เสียสละตนเอง ชดใช้ด้วยชีวิต เพื่อการนั้นจึงอาสามาทำงานนี้ แต่ว่าเขากลับ แต่ว่าเขาคนนั้นกลับปรากฏตัวต่อหน้าเธอ ซีคาเกโน่ คนที่เธอคน คนที่ครั้งหนึ่งเธอเคยโหยหามาก่อน คนนั้นเป็นห่วงโรสถึงขนาดมาตามหาถึงอาณาจักรโอเรน่าเลย เมื่อรู้เช่นนี้ หัวใจเธอถูกรู้สึกความรู้สึกต่างๆ เข้ามาถาโถม ความสุขในใจที่ตามหา ความสุขที่ทำให้เขา ทำให้เขาต้องเดือดดาล แล้วก็ความโศกเศร้าที่ไม่อาจตอบตอบสนองความรู้สึกของเขาได้ แม้จะรักเขามากแค่ไหน เธอไม่สามารถอยู่ร่วมกับเขาได้อีกต่อไป เธอเป็นคนบาปหนาที่ต้องที่ได้แต่ทำให้เขาเจ็บปวด เพราะงั้นจึงเลิกฝัน ไปแล้วแท้ๆ การได้พบเขาอีกครั้งทำให้โรสต้องพยายามสกัดความรู้สึกของตัวเองไว้ อยากจะลืมทุกสิ่งและทุกอย่าง โผล่เข้ามากอดเขา แต่ว่า อยากจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างโผล่เข้ามากอดกอดเขาก็คือกอดซีคาเกโน่นะครับ แต่ว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะมันเป็นเพียงแค่การหนีชั่วคราว ความเป็นจริงอันโหดร้ายยังรออยู่ ดังนั้นในใจโรสจึงต้องเข้มแข็งเพื่อตัดขาดความสัมพันธ์อันเจ็บปวด มันควรจะจบเท่านี้แท้ๆ แต่เขากลับถูก มักซิมิเลียจับตัวไปทำให้หัวโรสขาวโพลน มักซิมิเลียคือชายที่อันตราย ชายซึ่ง ถึงชายซึ่งเป็นถึงเด็กมีนาม ได้ชื่อว่ารองผู้เยือกเย็น แห่งลัทธิเดียบลอสและเป็นพวกของโดเอม ซึ่งเป็นฝ่ายต่อต้านราชวงศ์ถึงสถานะจะเหมือนกับว่าลูกน้องของโดเอม แต่ผลงานที่ให้กับที่มีให้กับลัทธิพอๆและกำลังแย่งชิงความสำเร็จในหน้าที่อยู่ ลือกันว่าใครที่ได้เป็นโต๊ะกลมคนต่อไป ก็จะขึ้นอยู่กับผลงานอาณาจักรโอเรน่านี่แหละ แต่เขายังเยาว์วัยความแตกต่างระหว่างอาณาจักรโอเรน่าแม้จะอยู่โต๊ะกลมก็มีชื่อเสียงของชายผู้หนึ่งกล่าวว่า กล่าวถึงว่าเซอร์มอร์เดสเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง อุทยานเงาก็ค้นหาเซอร์มอร์เดสอยู่ แต่ไม่พบร่องรอย อย่างไรก็ดี ไม่ผิดแน่ว่าเซอร์มอร์เดสเป็นผู้มีตำแหน่งสำคัญในลัทธิ เป้าหมายของอุทยานเงาคือ ดึงตัวเซอร์มอร์เดสออกมาเพื่อเก็บกวาด เพื่อการนั้นจึงต้องขับไล่ฝ่ายโดเอ็ม และนำฝ่ายราชวงศ์ไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ การที่เป็นการเป็นนี่เป็นการปกป้องอาณาจักรโอเลนาโรสเข้าใจดีว่าควรต้องทำอย่างไร แต่ก็รู้อีกตัวอีกที เธอก็กัดฟันเข้าใส่ เธอก็ฟันเข้าใส่ พอรู้ตัวอีกทีเธอก็ฟันเข้าใส่มักซิมิเลียแล้วไม่ใช่ยังไม่เคลื่อนไหวตอนนี้ ควรหามองโอกาสดีๆ เพื่อติดต่อกับคาร่าได้อย่างแน่นอน แต่ถึงกระนั้นเหตุผลมีแค่ไหน มีเพียงข้อโต้แย้งเพียงไร้เหตุผล และความไร้ความคิดของเธอถูกปัดเป่าทิ้งไปทั้งหมด ต้องช่วยเขา และตอนนั้นจึงทำให้เธอ จึงทำให้การมีอยู่ของนกฮูกกลายเป็นที่รู้กัน เสียทั่วค่าย มีเหตุผลอะไรต้องซุกซ่อนและหลบหนีอีกแล้วปราศจากหนทางหนี นอกจากฝืนใช้แรงฝ่าเข้าไปคุยกับคาร่า นี่น่าเป็นห่วงคือน้องสาวอย่างคาร่าจะยอมรับฟังเรื่องของโรสหรือเปล่า การมีอยู่ของคนทรยศซึ่งอยู่ไกลตัวที่อยู่ใกล้ตัวคาร่า หากเป็นไม่ได้ก็ยังคงก็อยากกำจัดคนทรยศทิ้งทั้งหมด และทำการติดต่อแต่ไม่มีเวลาแล้ว เจอแล้วทางนี้นักโทษฝ่ายดูเอ็มไล่ตามหลังโรสมา ทหารติดอาวุธเปิดเส้นปิดเส้นทาง โรสประคองดาบแล้ววิ่งหนีต่อไป ตัดเส้นทาง ตัดเส้นทางของมันนี่คือตัดผ่าเส้นทางอ่ะเออร้อนในเจ็บชิบหายเลย ตอนต่อไปจะเป็นตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกในค่ายเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ทหารรู้กันทั่วแล้วมาสกัดกั้นทาง แล้วก็ได้ยินเสียงของการทำลายที่อีกฟากของกำแพง จากห้องส่วนตัว คาร่ามองดูสภาพค่ายกักกัน แล้วก็เปิดปากขึ้น นกฮูกปรากฏตัวขึ้นจริงๆแล้วหรือ ผมสีบลอนด์ชมพูของเธอ สยายด้วยสายลมเย็น เรื่องจริงครับ เมื่อกี้ทหารยามเจอนกฮูกด้วยครับ ผู้ตอบคือกูอินที่อยู่ข้างเธอ หรอ ถ้าเช่นนั้นนกฮูกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ไม่อาจควร อาจไม่ควร อาจไม่ควรไปยุ่งกับ อาจไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวก็เป็นได้ แต่ถ้าพลาดโอกาสนี้คงไม่มีต่อไปแล้ว คาร่าต้องตัดสินใจเพื่อเพื่ออาณาจักรโอเลนาและเพื่อฝ่ายสนับสนุนราชวงศ์ที่เชื่อมั่นในตัวเธอและทำและมาด้วยกัน ทำไงดี คาร่าถามฝ่ายสนับสนุนที่ราชวงศ์ตามมา ที่รวมตัวกัน ช่วยนกฮูกและหนีออกไปจากที่นี่สิ ต้องเป็นพลังต่อสู้ให้แก่ฝ่ายราชวงศ์ได้แน่ มีอะไรรับประกันว่านกฮูกเป็นพวกเราล่ะ ดูจากสถานการณ์ดูจากสถานการณ์ก่อนดีกว่า เวรยามอ่อนแอแล้ว ถ้าไม่เคลื่อนไหวตอนนี้จะรอเมื่อไหร่ เคลื่อนไหวมั่วซั่วโดยไม่คิด ผลออกมาจะไม่ดีแน่ คนทั้งหลายเถียงกันด้วยหน้าแดง เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังเถอะ ตัวจริงของนกฮูกไม่ไม่แน่ชัด ถึงจะช่วยเหลือนกฮูก แต่สถานการณ์ก็คงยากลำบากที่ต่อจากค่าย กูอินเสนอความคิดเห็นอย่างใจเย็น แล้วสายตาของทุกคนก็มารวมกันที่คาร่า เจ้าหญิงเอาไงดีครับ จำเป็นต้องขอคำตอบ คาร่ารู้สึกว่าเหมือนหัวใจบีบคั้น มองหน้าทุกคนเหมือนส่วน เหมือนคนส่วนมากจะเสนอให้ระวังตัวก่อน ก็นั่นสินะ ไม่อาจแก้ไขได้ หากพลาดทุกอย่างก็จะจบเห่ แม้เคลื่อนไหวอย่างฉับพลัน ความเป็นไปได้ที่จะชนะก็มีต่ำ เรื่องนั้นรู้อยู่ แต่ทว่าหากพลาดโอกาสนี้จะมี ครั้งหน้าอีกเมื่อไหร่ หากพวกเธอตอนนี้เหมือนอยู่ฝ่ายอยู่ในฝ่ามือโดเอ็มแล้ว อาจถูกส่งไปประหารพรุ่งนี้ หรือมะรืนก็เป็นไปได้ แล้วจะรอโอกาสอีกเมื่อไหร่ ทุกคนไม่รู้สึกกันเลยว่าไม่รู้สึกกันเลยว่า เป็นไปได้สูงว่าที่จะไม่มีโอกาสหน้าแล้ว คาร่าตาตก เหงื่อไหลเต็มฝ่ามือ บางทีทุกคนอาจชินกับบรรยากาศแบบนี้จนเกินไปแล้วมั้ง ตอนนี้เพิ่งมาถึงที่นี่ ยังคงตอบสนองต่ออันตรายได้ดีกว่าแท้ๆ ฝ่ายราชวงศ์ไม่อาจมัวลืม ไม่อาจเรียกโอกาสที่นั้น ไม่อาจลืมอ่ะ คือไม่อาจลืมอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ คาร่ามองหน้าทุกคน ทุกคนที่เสนอให้ระวังมีมากจริงๆ และต่างก็เป็นฝ่ายผู้มีประสบการณ์มากกว่าคาร่า ซ้ำยังเป็นเสียงส่วนมาก ส่วนเธอเป็นเด็กอายุสิบห้า ความคิดของทุกคนมีค่ามากกว่าเธอเยอะ หนำซ้ำการไม่เห็น การไม่สนใจความคิดเห็นของคนอาจทำให้เกิดความผิดหวังก็ได้ หากเป็นเช่นนั้นฝ่ายราชวงศ์จะก็แตกแยก คาร่าคงคิดผิดเช่นนั้น ไม่เป็นไรน่า ถ้าเอาตามที่คุณที่ถ้าเอาตามที่ทุกฝ่าย ราชวงศ์ก็ยังเรื่องนกฮูกฉันจะเจ้าหญิง เสียงคาร่าถูกขัดด้วยเสียงของชายคนหนึ่งเป็นชายบางคนซึ่ง หน้าตาหยาบกร้านบุก บุกร้านถูกเผาก็คือบุกแบบ หน้าตาแบบเถื่อนๆหน่อย การฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างนั้นดีอยู่ แต่ว่าการตัดสินใจ เอาจากสีหน้าของคนรอบข้างก็จบก็จบกัน เสียงที่ไม่อ้อมค้อมต่อผู้เป็นนาย และมีความอบอุ่นในเสียง แบ็คคาร่าอุบชื่อเขาออกมา เขาคือคนสวนของคาร่าตั้งแต่สมัยเด็ก เรื่องต่อสู้หรือการเมืองไม่รู้อะไรทั้งนั้น สิ่งที่เขาทำได้เพียงมีทำมีแกมีเพียงทำสวนให้ราชวงศ์ที่สวยที่สวยงาม แต่ว่าคำขอของเขาตรงใจคาร่า ช่วงนี้เหมือนจะติดนิสัยดูจากสีหน้าของคนรอบข้างตัดสินใจก่อนมาเสมอ ไม่ใช่ความมั่นใจแต่เป็นความกังวล เหมือนกับ อยากพึ่งพาสิ่งอื่นนอกเหนือจากตน เฮ้ย เจ้าคนสวน เงียบไปเลยหยาบคายมาก กูอิน ดุใส่บทหยุดหน้าเขาเป็นเขาเองก็เป็นพวกพ้องของเรา พวกพ้อง เจ้านี่ทำอะไรได้ เป็นแค่คนสวน ถ้าเป็นแค่คนสวนคงไม่มาอยู่ที่นี่หรอก แบ็คเขาติดตามฉันมาเพราะเชื่อมั่นในตัวฉัน แล้วไงครับ คำขอของคนสวนได้แค่รบกวน กวินพอได้แล้วฉันบอกให้หยุดไง สายตาของคาร่าปะทะกับกูอิน เป็นกูอินที่หลบตาก่อน ขออภัยไม่เป็นไร นายเองก็พูดเรื่องพวกเรา แล้วเธอก็เริ่มคิดอีกครั้งหนึ่ง คิดตั้งแต่แรกเริ่ม ตอนนี้เธอก็ต้องทำสิ่งใด สมัยเด็ก แบ็ค คาร่า และพี่สาว สามคนวิ่งเล่นในสวนสนาม สวนในสวนอันสวยงาม ในเวลานี้หากเป็นท่านพี่คง ช่วยเหลือนกฮูกร่วมมือแล้วทุ่มเททุกอย่างกับสิ่งที่โอกาสนี้ กับสิ่งที่มอบโอกาสนี้ให้ เมื่อมองแบ็คเขาก็ยิ้ม แบบนี้ดีแล้วทุกคน เพราะเชื่อมั่นในตัวเจ้าหญิงถึงได้ติดตามใช่ไหมล่ะ แน่นอนเตรียมการมาแล้ว เพื่อวันนี้จะได้เต็มที่กัน ทุกคนยิ้มพร้อมเพรียงแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ลอกกำแพงห้องนำอาวุธออกมา ดาบเล่มหนึ่งถูกส่งให้คาร่าเช่นกัน ดาบเธอใช้ไม่เป็น ดาบเธอใช้ไม่เป็น แต่เธอถือดาบมีความหมายอยู่ เอาล่ะ เริ่มควันสัญญาณแห่งการตอบโต้กันเถอะ วันแล้ววันธรรมดาธรรมดาในค่ายกักกันก็เต็ม ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย